คุณกำลังดูช่องม่อนเกมเมอร์อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง โอเคนะครับผมมาต่อกันนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมในเกม วันนี้อยู่กับผมในเกม Kamen Rider Super Climax Hero นะครับผม ขออภัยที่ต้องพูดย้ำสองรอบพอดีว่าช่วงนี้มันไม่ค่อยมีเสียง อันนี้เล่นเป็นอะไรก็ได้สู้กับ อะไรวะ มันเป็นพี่ชายของวาตารุวะแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไร ร่าง Kamen ไรเดอร์ของมัน แต่ว่าผมจำชื่อร่างที่เป็นวันแรกของมันได้ว่ามันชื่อว่าไทงะ โอเคนะผมใช้ไฟบัส มันไม่มีไฟบัสเตอร์นี่ว่าเพราะว่ามันยังไม่ได้ปลดล็อก นั่นผมใช้เป็นไฟร่าง Excel Form ก็แล้วกัน มา โอ้ยวิ่งไปไหนแล้วเนี่ย หมดไวซะด้วย เฮ้ย เรียบร้อย โอเคใครแม็กทำ มาเลย เฮ้ย ยาด เรียบร้อย อันนี้เล่นเป็น อะไรวะจำไม่ได้แล้ว จำชื่อมาสไรเดอร์ตัวนี้ไม่ได้มันชื่อว่าอะไร แต่ว่ามันโผล่มาในเรื่อง Kamen Rider อากิโตะ อันนี้ GTX จำได้อยู่เห็นมัน เป็นต้นแบบของ Kamen Rider คุกะเอ้ยไม่ใช่ไอเนี่ยมันไปเรียกว่าอะไรล่ะ มันไปลอกแบบของ Kamen Rider คุกะมาเพราะว่า Kamen Rider อากิโตะ จะเป็นซีรีส์ต่อจากคุกะแต่ว่าจะไม่ได้ต่อกันขนาดนั้น ถามว่าต่อกันไหมมันก็ต่อกันนะแต่ว่ามันต่อกันแค่ เรื่องแนวพวกสัตว์ประหลาดอะไรแบบเนี้ย ชุดของ GTX มีต้นแบบมาจาก Kamen Rider คุกะ เรียกแบบนี้ก็ไม่น่าจะผิด เรียบร้อยโอเค ผมรอให้มันปลด Kamen Rider เด็กออกมาให้ผมเล่นอยู่เนี่ยแต่ว่ามันไม่ยอมปลดสักทีอ่ะ เนี่ย เรียกซับไม่เรียกพับเพราะการเป็นไรเดอร์เลย โอเคอันนี้เล่นเป็นตัวอะไรก็ได้สู้กับ ดาร์คคาบุโตะ เดี๋ยวก่อนนะ เล่นเกลเล่นเกลเล่นเกล ช่างมันนะเราเล่นเป็น อันนี้ไงเดลต้า เดลต้าแล้วกัน <laughs> บ้องเงินชาวอากาศดิ คนเขาก็เข้าใจเรียกนะ มุกเนี้ยใช้ได้ ยิง เดลต้ามันโกงตรงนี้มันยิงรัวได้นี่แหละคุณผู้ชม เราไม่ต้องมากลัวอะไรอ่ะเราแค่เว้นระยะแล้วก็กดโอรัวๆแล้วก็ยิงมันไปเรื่อยๆ เช็ค นี่เนี่ย ไฟของเดลต้าเวลาใช้ไฟของเดลต้าเวลาใช้ได้คลิกจะเป็นสีฟ้านะครับผม และเดลต้าจะไม่มีข้อจำกัดเรื่องการใช้เข็มขัดต้องเป็นแอลเฟนอเท่านั้นนะครับผม เพราะว่าเดลต้าเป็นเข็มขัดแนวพิเศษนะครับผมที่ ออกแบบมาให้เพื่อมนุษย์เป็นการใช้โดยเฉพาะนะครับผม ไม่เหมือนเข็มขัดสองเส้นแรกของไฟนะครับผมอย่างเช่นพวก ไฟเกียร์ กับไคสะเกียร์นะครับผมเดลต้าจะมีข้อเงื่อนไขพิเศษคือใครจะใช้ก็ได้เป็นมนุษย์หรือว่าเป็นอัลเฟนอก็ได้ จะไม่เหมือนเข็มขัดไอ้สองอันนั้น เริ่มเจอตัวจากคาเมนไรเดอร์ริวคิแล้วฮะ นั้นเอา อีกสะไปเล่นกันแล้วกัน ของร่างแรก คุณเล่นนายวาตารุเอ้ยไม่ใช่ คุณเล่นนายโอโตยะเออถูกแล้ว วาตารุนั่นลูกมัน ไม่น่าจะมีนะ อีกสะจะมีคนย้ายสองคนนะครับผม คนแรกจะเป็นผู้เล่นนายโอโตยะนะครับ ส่วนคนที่สองผมจำชื่อไม่ได้ แต่ว่ามันจะอยู่ใน องค์กรฟ้าใสตีคาม และคนนี้ก็ไม่น่าจะใช่โอโตยะด้วย ไม่น่าจะมีนะ โอเคไม่ใช่โอโตยะเพราะโอโตยะจะไม่มีร่าง power up ร่างนี้ ผมนึกถึงอะไรรู้ไหมถ้ามาตาของอิกะ ผมนึกถึงไอ้พวก ชาโดว์อะ ชาโดว์มูนอะ เพราะว่าชาโดว์มูนมันก็ใช้ดาบเหมือนกัน
よくやったな。
โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคุณผู้ชม บายจ้า